อยากเจอสิ่งใหม่ที่มันดีกว่านี้ อยากเจอโอกาสใหม่ที่มันดีกว่านี้ อยากเจอผู้ชายคนใหม่ที่มันดีกว่านี้ แต่ว่า มันก็ยังทิ้งสิ่งเก่าๆไม่ได้ทำยังไงล่ะ มันก็จะต้องอยู่กับสิ่งนี้บ้านหลังนี้ชีวิตแบบนี้เหมือนกันน่ะ มันก็ยังมีคนเก่าเข้ามาวนเวียนปะปนอยู่เหมือนกันน่ะ ชีวิตมันเอื้ออาศัยซึ่งกันและกันน่ะ มันจะไปลืมไปทิ้งได้ยังไง แต่ก็อยากได้สิ่งใหม่นะทำไงดีอะ จุดที่หลายคนพลาดเวลา Manifest หรือว่าการที่เรา สั่งจิตให้เนรมิตเนี่ย หลายคนพลาดมากก็คือการที่คุณไม่วางใจ กับจักรวาล คุณไม่ปล่อย อดีตของคุณ คุณจะ รั้งอดีตของคุณไว้ แล้วคุณก็จะรอให้จักรวาลจัดสรรให้คุณ นั่นหมายความว่า คุณไม่วาง พอคุณไม่วางจักรวาลเขาก็ ไม่ทำหน้าที่อย่างเต็มร้อยให้คุณ คุณอยากได้สิ่งใหม่ไม่ใช่หรอ แต่คุณยังกอดสิ่งเก่าไว้ คุณ50-50กับชีวิต แล้วคุณหวังว่าคุณอยากจะได้ 100% อารมณ์เหมือนว่าอยากได้แฟนใหม่นะ แต่ก็ยังคาราคาซังกับแฟนเก่าอยู่ จิตก็ยังไป หมกมุ่นอยู่กับแฟนเก่าอยู่ แทนที่คุณจะได้คนใหม่ที่ดี พลังงานที่ดี มันก็ถอยออกไปอะ แฟนเก่าของคุณก็ถอยออกไป สิ่งดีๆของคุณก็ถอยออกไป อาจจะได้นะ แต่มันนานหน่อย เพราะว่าคุณยังคาราคาซังอยู่กับพลังงานเก่า ดังนั้นปิดประตูนี้ซะ แล้วปล่อยวาง ไม่ต้องกลัวที่จะเดินคนเดียวค่ะ คุณมีจักรวาลอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ขอให้คุณเชื่อมั่น ดังนั้นการมั่นใจการเชื่อมั่น การศรัทธา มันวัดกันตรงนี้แหละ ตรงที่คุณกล้าที่จะปล่อยชีวิต ที่เป็นแบบเดิมๆ เพื่อเปิดรับชีวิตใหม่ ความคิดใหม่ ความเป็นไปได้ใหม่หรือเปล่า หรือคุณโอบกอดบ้านหลังเก่าเอาไว้ พังแหล่ไม่พังแหล่ แต่คุณอยากได้คฤหาสน์หลังใหม่ คุณต้องให้ เหมือนกับคุณต้องแสดงให้เขาเห็นว่า คุณวางอย่างเต็มร้อย คุณไม่มีอะไรแล้ว คุณจริงใจกับจักรวาลอย่าง 100% และนั่นแหละ จักรวาลก็จะจริงใจกับคุณ ไม่มีอะไร ที่เห็นคุณชัดเท่ากับตัวคุณเองแล้วค่ะ คุณหลอกจักรวาล คุณหลอกจิตวิญญาณของคุณไม่ได้ค่ะ มันคือ เนื้อแท้ของคุณ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันจะเร็วมากขึ้นคือการปล่อยสิ่งเก่า แล้วเปิดรับสิ่งใหม่แล้วก็เชื่อมั่น มันจะทำให้คุณเจอเร็วมากขึ้น แต่ถ้าคุณอยากได้ช้าๆ คุณก็ทำสิ่งเดิม 50-50 แต่ไม่รู้ว่าเจอตอนไหนนะ